สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทางMANAFISHINGNETนะคะ มาเที่ยวค่ะ เรามาเที่ยวที่ จันทบุรีนะคะ วันนี้เรามาเยี่ยมชมฟาร์มค่ะ ที่เขาได้ขึงตาข่ายกันนกไว้นะคะ ที่นี่ขึงตาข่ายกันนกได้สวยงามมากเลยค่ะ เรามาดูวิธีการขึงของเขากันนะคะ ว่าเขาทำเป็นยังไง เขาก็จะมี ตามวิธีนี้นะคะ มีขึงเสา มีขึงเชือกค่ะ
บ่อที่นี่ใหญ่มาก น่าจะหลายไร่เลยค่ะ ดูนี่เขามีเสา
ใช่
เขาทำสวยมาก เขาทำเป็นเสาปูนแบบว่ารอบเลยค่ะ เสานี่น่าจะเป็นร้อยต้นเลยอะ แล้วเขาก็ใช้
เขาปักทุกประมาณ50 เมตรนะคะไอ้50 เซนนะคะอันนี้
เป็นอันนี้น่าจะเป็นลวดสลิงนะชั้นบนลวดสลิงก่อน แล้วก็ค่อยเอาเชือกกับตาข่ายมาขึงด้วยกัน
อืม
ด้านล่างเขายึดด้วยเชือก เชือกขนาดใหญ่อีกทีนึง เพื่อขึงด้านที่แบบขอบข้างดูดิ นกยังเข้าไม่ได้เลยข้างๆข้างๆนกก็ยังเข้าไม่ได้
อันนี้คนนกเข้าไม่ได้แน่นอน
ข้างบนเขาทำได้สวยงามมาก
แล้วเขาก็มีการเชื่อมตาข่ายด้วยค่ะ
ดู นี่เขาน่าจะต่อตะข่ายนะคะ เชื่อมตะข่ายแบบง่าย ส่วนตัวกลางที่เขาไม่ให้หล่นเป็นแอ่งกระทะ คือเขาใช้ตัวนี้น่าจะเป็นสายไฟ
ถึงเป็นแนวอะค่ะ
ตัวแบบสายไฟขึงเป็นแนว
ที่นี่ติดตั้งได้สวยงามมากเลย
สุดยอดไปเลยค่ะ ที่นี่ติดตั้งได้สวยงามมากจริงๆ ตะข่ายกันนก แบบปกป้องป้องกันแบบได้100%จริงๆ
จริงๆค่ะ จริงๆจันทบุร
วันนี้เรามาเที่ยวที่ไหน ฟาร์มจันทบุรี
ฟาร์มจันทีบุรีค่ะ
สุดยอดเลยฟาร์มนี้สุดยอดจริงๆ
สุดยอดมาก
พื้นที่ใหญ่มากกว้าง ประทับใจในดีไซน์แล้วก็ไอเดีย ตรงนี้น่าจะเป็นลวดเนาะ อันบนเขาทำลวดเพื่อให้ขึงตั้ง
ๆอืม
ตรงนี้เขาขึงสูงแค่ประมาณ1
ใช่
เมตรครึ่งประมาณเท่าเอว
ประมาณเมตรหนึ่ง อันนี้ประมาณเมตรหนึ่ง
ประมาณเมตรหนึ่ง ใช่ เสาเขาสูงประมาณเมตรหนึ่ง ปักเสาปูนแบบรอบแน่นหนามากแข็งแรง สามารถกลับนำมาใช้ได้อีก ตะข่ายขึงตึงเป็นแนว ตรงนี้เขามีการต่อซึ่งต่อได้สวยงามมาก เอาไว้วันไหนเพื่อนๆที่มีฟาร์มอยากให้พวกเราไปเยี่ยมชมหรือว่าไปเที่ยวหรือว่าไปแวะกิน สนใจติดต่อมาได้นะคะ พวกเราพร้อมเที่ยวพร้อมไป <laughs>